โอ้เส้นทางเข้าเขื่อนยางนะครับบ้านตะหลุง อย่างเละเลยนะครับเลาะเลาะข้างคลองมานะครับ ดู โอ้โห ดีนะครับที่เอาคันนี้มาคันนี้ก็ยังเอาไม่อยู่นะครับเปลี่ยนยางมาใหม่ด้วยยางเอนดูโรนะครับ กึ่งเอนดูโรยังเอาไม่อยู่นะครับผมดูรถนะครับ พาล้มไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ยทางหาอะไรนะครับ อ่าถ้าเขาไปขายปลาอย่า อย่าไปโทษว่าแพงนะครับ ให้ซื้อเขาเถอะนะครับเห็นทางเขาเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับปะอ่าก่อนผมจะเข้ามาเนี่ยโอ้โหอย่างเละเลย โอ้ย เขื่อนยางตะหลุงนะครับอ่า จังหวัดสุรินทร์นะครับ ว่าจะมาหาเราตีปลาซะหน่อยโอ้โหไม่รู้ว่าจะกล้าเข้าไปต่อไหมดูทางข้างหน้านะครับยังโหดนะครับผม ยังโหดไอ้ข้างหลังก็โหดยังว่าโหดแล้วนะครับมาเจอไอ้ข้างหน้าบ่อนี้ยังโหดนะครับนี่เป็นด่านสุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมนักล่าลำน้ำเปล่าขอบคุณครับผม